สวัสดีครับ ผมนายกัญญวิทย์ กัญจินะ นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการจากกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าไส้บรรจุนะครับที่ใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์มีกี่ประเภทนะครับไส้แบบไหนกินได้ไส้แบบไหนกินไม่ได้นะครับสำหรับท่านผู้บริโภคนะครับกลับไปเนี่ยเลือกซื้อพวกไส้กรอกเลือกซื้อพวกแหนมพวกกุนเชียงนะครับจะได้รู้นะครับว่าไส้แบบไหนเนี่ยบริโภคได้แบบไหนบริโภคไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไส้กันก่อนนะครับถ้าพูดถึงไส้บรรจุเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆอยู่2ประเภทนะครับเป็นแบบไส้ธรรมชาตินะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือไส้ที่ไม่ใช่ไส้ธรรมชาติคือไส้สังเคราะห์นะครับไส้ธรรมชาตินะครับก็จะเป็นลักษณะที่อยู่บนจานแบบนี้เลยนะครับ ถ้าของกรมปศุสัตว์นะครับไส้ธรรมชาติเราใช้อยู่2แบบนะครับจะมีไส้หมูนะครับกับไส้แกะนะครับไส้ธรรมชาติตรงนี้นะครับจะผลิตมาจากส่วนของลำไส้เล็กของสัตว์นะครับก็คือพอได้ลำไส้เล็กของสัตว์มาปุ๊บนะครับก็จะทำการขูดเอาชั้นของไขมันออกให้เหลือแต่ไส้ที่มีผิวนอกบางๆนะครับก่อนที่จะเอามาใช้งานนะครับเขาก็จะเก็บรักษาให้เก็บได้นานนะครับโดยการหมักกับเกลือไว้นะครับไส้เนี่ยก็จะมีความแห้งนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้นานนะครับถ้าสมมติไส้หมูนะครับลักษณะเนี่ยก็จะมีความใหญ่กว่าไส้แกะนะครับผมถ้าดูไส้หมูนะครับก่อนที่จะใช้งานเนี่ยก็ต้องทำการล้างเกลือออกก่อนนะครับพอล้างเกลือออกเสร็จก็จะได้ไส้เป็นเส้นนะครับเราสามารถอัดบรรจุพวกไส้อั่วนะครับพวกกุนเชียงนะครับพวกไส้กรอกพวกนี้ได้เลยนะครับสำหรับไส้แกะนะครับลักษณะก็จะเป็นเส้นเล็กๆประมาณนี้นะครับพอหลังจากที่ล้างเกลือเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการแช่น้ำนะครับแล้วก็เอาไปบรรจุใส่ในตัวของไส้กรอกนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์นะครับที่เป็นไส้กรอกที่ขายดีที่สุดของกรมปศุสัตว์เนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นไส้แกะตัวนี้ในการผลิตนะครับ ตัวของไส้ธรรมชาตินะครับจะมีความอร่อยนะถ้าถามผมนะครับมีความอร่อยกว่าตัวของไส้สังเคราะห์นะครับแต่เนื่องจากด้วยความเป็นธรรมชาติของมันนะครับมันจึงเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับทำให้ตัวของผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเนี่ยนะที่ผลิตออกมาเนี่ยบางทีอาจจะไม่เท่ากันทั้งหมดนะครับด้วยข้อจำกัดตรงนี้นะครับก็เลยมีการทำไส้ที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับเพื่อให้ได้ไส้ที่มันมีขนาดเท่ากันหมดทั้งท่อนนะครับไส้สังเคราะห์นะครับก็มี2แบบนะครับมีแบบกินได้กับแบบที่กินไม่ได้นะครับถ้าไส้สังเคราะห์แบบที่กินได้นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าไส้คอลลาเจนนะครับไส้คอลลาเจนก็สามารถสังเคราะห์ได้จากตัวของ เยื่อของสัตว์นะครับออกมาเป็นคอลลาเจนของสัตว์นะเอามาสังเคราะห์เป็นไส้แบบนี้ได้นะครับหรือว่ามีไส้คอลลาเจนที่สังเคราะห์จากพืชก็มีนะครับผมตัวไส้คอลลาเจนนะครับก็จะออกมาลักษณะแห้งๆแบบนี้นะครับก่อนใช้งานก็จะต้องดึงออกมานะครับแล้วก็อัดบรรจุส่วนของส่วนผสมเข้าไปก็ได้ออกมาเป็นไส้คอลลาเจนนะครับสังเกตนะครับไส้คอลลาเจนตัวนี้เป็นไส้ที่กินได้นะครับก็พวกไส้กรอกรมควันนะครับที่ขายในร้านสะดวกซื้อพวกนี้ก็จะใช้เป็นไส้คอลลาเจนนะครับแต่ว่าจะมีไส้สังเคราะห์ที่กินไม่ได้นะครับก็ถ้าเป็นน้องๆนะครับที่รับประทานไส้กรอกสีแดงหน้าโรงเรียนนะครับสังเกตว่าจะมีตัวของไส้ที่เราต้องดึงออกก่อนนะครับต้องปลอกออกก่อนนะครับจะเป็นไส้สีใสๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นไส้ที่สังเคราะห์จากตัวของเปลือกไม้นะครับเป็นเซลลูโลสหรือว่าตัวของเซลโลเฟนนะครับ ตอนนี้ก่อนรับประทานนะครับ จะต้องดึงออกก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีไส้ที่เป็นไส้พลาสติกแบบนี้นะครับ อันนี้เราอาจจะคุ้นตานะครับในผลิตภัณฑ์พวกแหนมนะครับ ก็พอได้ส่วนผสมของแหนมเสร็จก็จะอัดบรรจุเข้าไปในไส้นะครับ ก่อนทานก็ต้องดึงออกก่อนนะครับ แกะออกก่อนทานไม่ได้นะครับ รวมไปถึงไส้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นไส้ไฟบัสนะครับที่มีการเคลือบแว็กไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้ทำเป็นตัวของไส้กรอกโบโลน่านะครับ ก็คือพอได้ส่วนผสมเสร็จนะครับ เราอัดบรรจุใส่ในไส้นะครับ ไส้ของเขาก็จะตึงแล้วก็กลมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราพลิกหัวพลิกท้ายนะแล้วก็เอาไปต้มจนสุกนะครับ ก่อนรับประทานก็เอามาสไลด์นะครับ สไลด์ตามขวางก็จะออกมาเป็นไส้กรอกโบโลน่าแบบกลมๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นไส้บรรจุนะครับที่กรมปศุสัตว์ของเราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ทำผลิตภัณฑ์นะครับ มีทั้งแบบธรรมชาติที่กินได้นะครับ แล้วก็แบบสังเคราะห์ที่ทานได้กับแบบที่ทานไม่ได้นะครับ ซึ่ง ผู้บริโภคนะครับสามารถสังเกตได้จากตัวของถุงบรรจุภัณฑ์นะครับ ว่าไส้กรอกหรือว่าผลิตภัณฑ์ไหนเนี่ยนะครับ ใช้ไส้บรรจุแบบที่ทานได้หรือทานไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นไส้ที่ทานไม่ได้นะครับ ตรงบรรจุภัณฑ์ก็ควรที่จะมีเขียนกำกับไว้นะครับ ว่าควรที่จะแกะก่อนรับประทานนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ก็วันนี้จบลงแล้วนะครับสำหรับไส้บรรจุนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะครับ ขอบคุณครับ